ไม่เสียแรงเลยนะครับ ที่ผมอุตส่าห์ใช้เวลา 5-6 วันในการสุ่มตู้ล่าตัวยักษ์นะครับ วันนี้ผมประสบความสำเร็จเลยนะครับ จากที่ผมตั้งเป้าไว้นะครับ มีตัวระดับธรรมดา 12 ตัว 12 ตัวนะครับ ครบทีมเลย ตัวธรรมดา และก็ตัว golden ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ golden นะครับ ตีไปซะ 6 วัน ผมสุ่มวันละประมาณเฉลี่ยเลยนะ ประมาณ 15 ชั่วโมงต่อการสุ่ม 1 วันนะครับ เนี่ยได้มาครบทีมนะครับ ทั้งตัวธรรมดาทั้ง golden นะครับ หาโซนที่มันตัดกับสี golden หน่อยนะครับ <laughs> แสบตาจัด อ่ะ ประมาณนี้ นี่คนละครึ่งเลยนะครับ ทั้งตัวธรรมดาและก็ golden นะครับ หายเหนื่อยนะ หายเหนื่อยเลยทีเดียว ส่วนตัวผมชอบตัวธรรมดามากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีลวดลายไง มันดูเท่ๆนะครับ แต่ตัว golden เนี่ย มันเป็นก้อนเลยอะก้อนสีทองนะครับ มันไม่มีความเท่เลยนะครับ ตัว golden เนี่ย แต่มันจะได้ความหรูหราแทนนะครับ เนี่ยดูดิ พอใส่ golden นะครับ ครบทีมเนี่ย มันจะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาทันที แต่ถ้าจะให้หรูหราแบบ high-end แบบคือแบบโคตรหรูหราเลยนะครับ มันจะต้องใส่ตัว rainbow ซึ่งผมไม่มีเลยไง <laughs> ผมสุ่มตู้ golden นะครับ มันมาประมาณ 9-10 ตัว อีก 2-3 ตัวนั่นน่ะคือสุ่มตู้ธรรมดานะครับ แล้วมันแตกมาเป็น golden ส่วนที่สุ่มตู้ golden เนี่ย มันไม่แตกมาเป็น rainbow เลยนะครับ คือแบบมันยากจัดๆ ไม่รู้ว่าจะยากอะไรขนาดนั้นนะครับ สุ่มตู้ golden เนี่ย กว่าจะให้มันมาเป็น rainbow เนี่ย คือแบบโคตรยาก 9 ตัวที่ผมได้มาเป็น golden เนี่ย ผมสุ่มมาจากตู้นี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เหลือเวลาอีก 2 วัน ก็ตั้งเป้าไว้นะครับ สุ่มตัว golden แล้วแตกมาเป็น rainbow ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ได้สัก 2-3 ตัวก็ดีใจแล้วครับ ซึ่งมันโคตรยากเลยอะตัว rainbow อะแต่บางทีก็อาจจะเอาตัว golden เนี่ย ไปแลกเป็น rainbow นะครับ ผมเห็นเขาแลกกันใน Trading Plaza 3 golden เท่ากับ1 rainbow นะครับ ถ้าผมเอาไปแลกเป็น rainbow ตอนนี้ผมก็จะได้ตัว rainbow 1 2 3 4 นะครับ มันจะคุ้มไหมนี่ ถ้าเอาไปแลก3 ต่อ 1 แต่เพื่อความเท่ไง ตัว rainbow เลยนะเว้ย หวังว่าจะมาเพิ่มนะ คืนนี้เดี๋ยวจะสุ่มทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ตัว golden เนี่ย คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แค่จะมาบอกว่า ผมมีตัวยักษ์ครบทีมแล้วนะครับ ทั้งตัวธรรมดา และก็ golden นะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ แค่จะมาอวด <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย